ไก่อบตอนนี้ก็ฉีกเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้พี่หนูกำลังตักถวายหลวงปู่สวง นะฮะตอนนี้ อันนี้
น้ำน้ำมัน
อ่าจะเอาส่วนไหนก็เลือกเอา อ่า
ไม่ได้เอาเลือดมาเนาะแม่จะมีเลือดตั้งหน่อยแจ๋วเลย
หลวงปู่ชอบอ่ะ
กินได้กินได้เลยนะ
อ๋อ นี่ครับ
เดี๋ยวจีกจีกถวายหลวงพ่อ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะถวายหลวงพ่อ ด้วยนะฮะพี่หนูเอาไปไปฝากไปถวายหลวงปู่ข้างหน้ากระท่อมละ
วานาสุเรนิ จังวุธาปจายโน จตารุธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง โอ้ขยันถ่ายซะเนาะ
อย่าถ่ายเลย นี่เนี่ยมือกล่องมือกุ๊ก
นี่ได้ไก่อบถวาย หลวงพ่อ นะหลวงพ่อทินท่านได้ฉันนะฮะ ถือว่าเป็นบุญครับวันนี้ได้ทำไก่อบถวายพระ เพราะตั้งแต่อบมาเนี่ยไม่เคยได้ถวายพระเลยนี่เป็นครั้งแรกนะฮะ ผมอบไก่ไปก็ประมาณสักสี่สิบกับห้าสิบตัวแล้วนะฮะ ท่านบอกว่าอร่อยฮะนานแล้วที่หลวงพ่อไม่ได้ฉันไก่อบ เคยได้ฉันแต่ไก่ย่าง
โยมผมไม่เคยเห็นหลวงปู่สวงเคยเห็นไหม
ผมนะเคยเห็นครั้งหนึ่งกระท่อมบ้านตาตรง เมื่อประมาณปีสาม สามแปดบ่สามแปดสามเก้าเนี่ย เห็นนิดเดียว ผมไม่ได้ไปติดตามเหมือนพี่หนู
นั่นใจอย่างตรงตามงวด
หลวงปู่เอ้เจ้ามือโคราช อ๋อ เจ้ามือโคราชดูถูกหลวงปู่สวง
ก็ดูถูกแล้วหลวงปู่สวงยังเขียนให้สามตัวตรงๆอ่ะ
เออไม่ต้องแปลไม่ต้องกลับอะไรเลยตรงๆเลย
ตรงๆเลย
กี่งวด
งวดเดียวแหละพันเลยครับ
นะ
งวดเดียว
งวดเดียว
คนละสิบล้านมีเขาได้อ่ะ
โอ้ นี่ครับข้อมูลจากหลวงพ่อทิม
คิดด้วยเนี่ยน่ะมัน มันเอาไปเลยเอาหลวงปู่สวงไป
ใครเอาไป
ช่วยสุกสุก
เอาไปไหน
บวชเป็นพระเลย
เลย
ไปอยู่วัดซับน้อยอ่ะ
อ๋อหลวงตาสุกอ๋อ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 หัวโตอยู่ตอนนี้ขายผลเอ่อ พวงมาลัยอยู่ตลาดกุขันเนี่ย หลวงพ่อเห็นตอนตอนที่ไหนครับที่หลวงปู่สวงสะกดจิต
วัดซับยอง
บ้านขยอง ขยองนี่นะขยองภูสิงห์นะ ตอนนั้น เหตุยังไงท่านถึงได้สะกดจิต
พอจับนมผู้หญิง
อ๋อ
ทุกคนไปเลยพวกแก่คนแก่สี่ห้าคนนั่ง
อ๋อ
หลวงตาก็ยังว่าพูดไม่ออกเลย
เอาเลย
ฉันข้ายังมองเลย
เออ
อยู่ยังเตียงนู่นแหละ
เอออย่างเตียงนี้ห่างกันแค่นี้ประมาณสักสี่ห้าเมตร
หลวงตาก็จับมันยังมองดู
อ๋อ
มันปากทำไมมันไม่บอกมันบอกโอ้หลวงตาทำแบบนั้นไอ้หนีซะลูกหนีนะ
เออพูดไม่ได้ อยากจะพูดแต่พูดไม่ได้
อยู่ ไม่ได้ไม่ได้
อยู่จังงันเนี่ยแหละ อยากจะว่าแต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้หรอก
แล้วแล้วที่หลวงปู่ท่านจับนมเนี่ยเพื่ออะไร เหตุผลของท่านเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เราไม่เข้าใจท่าน
พอหลวงปู่สวงเลิกจับปุ๊บ บอกให้ไปตักน้ำมาจะรดน้ำมนต์ให้
อ่า รถให้ผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงคนนั้นไม่ให้รดน้ำมนต์ให้
เลอ อ๋อ อ๋อไม่หมายถึงว่าอ่าพอหลวงปู่สวงท่านจับแล้วหลวงพ่อจะรดน้ำมนต์ให้ผู้หญิงคนนั้น ไม่ยอมให้รด เขาถือว่าเขาได้
หลวงปู่สวงก็เลยไม่พอใจก็เอาน้ำในขันไปเททิ้ง
เลอ
อันนี้อันนี้เห็นกับตาไม่ได้คุยหรอก
อ๋อ อ๋อ อันนี้
ไม่ได้ย่อหลวงปู่สวงไม่ได้ย่อ
อ่าไม่ได้ยอ
เห็นกับตา
เห็นเห็นว่าไม่ถูกต้องด้วยซ้ำ เออ อ๋อ
พอเห็นอย่างนั้นหลวงตาเคยไปที่ไหนขอเลยขอหลวงปู่สะกดจิต
เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ท่าเดียว
อ๋อขอวิชานั้น ขอวิชานั้นไม่ให้เลย
ไม่ให้
แล้วแล้วได้ไปกับหลวงปู่บ่อยไหม
ไปประจำ
เหรอ
ไปอยู่ตรงไหนตามจนเห็นนั่น
อ๋อตามหาท่านจนเห็นเลย ตามหาท่าน
ขนาดไปอยู่กันถล่มกันทะลักให้ตามไป
เออ
ตามไปเห็น กดนั่นเรื่องสะกดจิตเนี่ยโอ้แน่นอนไม่ให้ใครพูดได้เลยแต่อยู่เลย
โอ้ถ้าถ้าถ้าท่านจะสะกด วิชาท่านเยอะแค่ไหน
ฮะ
วิชาท่านเยอะ
กูเยอะนะแต่ว่าหลวงปู่สวงไม่บอก
<laughs> แล้วมีอะไรได้จากท่านบ้างไหมวิชา
ถ้าไม่ทำไม่เห็นเนี่ย
ไม่เชื่อ เออ
อย่างที่ว่าให้เรียนภาษาจีนเนี่ยถ้าไม่ได้ตัวเองไม่เชื่อหรอก
เขียนตอนนั้นท่านท่านยังมีชีวิตใช่ไหมตอนที่ว่าให้เลขภาษาจีนนะหรือไปไป
แต่ยังมีก็ไปนอนด้วยกันน่ะเนี่ย
อ๋อไปนอนด้วยกัน
นอนด้วยกันบ้านเซไปนู่น
บ้านจะไป
ติดติดไอ้ช่องสงามเลย
แล้วใครไปมั่งวันนั้นที่ว่าไปนอนด้วยวันนั้น
เดี๋ยวหลวงปู่สวงก็ไปไปจับนั่นแหละไปทั่ว
อ๋อก็ไปหลายคนอ๋อหลวงพ่อก็ไปตามหาท่านไปเจอที่นู่น
เออ
แล้วท่านเขียนภาษาจีนให้หรือว่ายังไงหรือพูด
ให้สาสาสาสี่สาสี่สาก็หลวงตากติว่าสี่สามมันก็ออกสี่สามจริงๆด้วย
อ๋อ
อ้าวโยมลองนับดูเลยอิดยี่สาสี่เงาลักสิบโพยเก้าจับอ่ะ
อ่าอ่า
ไล่ก็ไปที่ละหนึ่งสองสามจับจิตจับยี่ก็ว่ากันไป
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า ภาษาจีนได้จิ๋วอ่ะ ไอ้นั่นท่านพูดใช่ไหม
นะ
ท่านพูดหรือท่านเขียน
เขียน
อ๋อเขียนด้วย
ไม่ได้พูดแกเขียนให้
อ๋อไม่ได้ อ๋อเขียนให้ แล้วแล้วทำไมอ่านหลวงปู่รู้ว่าภาษาอ๋อเออไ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 อเจ๊กหนอซาเนี่ยมัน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 อ่านง่าย ผมเป็นขีดขีดใช่ไหม
หลวงตาเคยอันนี้ เคยเรียนแต่เป็นเณร
อ๋อ เป็นอ๋อหลวงพ่อทินท่านก็พอรู้ภาษาจีนบ้าง
เรียนกับหลวงปู่สวง
อ๋อก็เลยอ่านออกบ้างอยู่
เออ ยี่สาสีงอหลักที่พวกเจ้าได้เรียน
อ๋อ
นับ จนถึงยี่จับ
อ๋อ
จนถึงร้อยเลยหลวงตานับเดี๋ยวนี้มันลืมหมดแล้ว
อ๋อ นี่หลวงตาทินผู้อ่าเป็นพระที่เคยได้ สัมผัสได้เคยติดตามหาท่านตามกระท่อมนะครับอันนี้พี่หนูยืนยัน อ่าอันนี้พี่หนูยืนยันนะฮะ แล้วแล้วเวลาหลวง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 ตาไปไปหาหลวงปู่สวงเนี่ย ไปกันกี่องค์
คนเดียวก็มีสามองค์ก็มี
แล้วแล้วไปเนี่ยเห็นพระองค์อื่นอยู่ด้วยไหม
ก็มี
เขาก็ไปหาเหมือนกัน
ไม่เคยมีพระไปเราไม่แต่หลวงตาองค์นี้แหละ
เหรอ
ไปหลวงปู่ไล่หนีหมดเลย
เหรอ
เออ
เออมี
ก็พระเขาเล่นเลขเล่นเบอร์ก็หลวงตาเป็นคนชอบเล่น
อ่า
และไอ้พระอื่นๆเนี่ยก็นานๆจะเห็นครั้ง
อ่า
เขาเอาไปกราบหลวงปู่เพื่อขอโชคขอลาภขอเลขอะไร
เออเขาไม่ค่อยตามมาหลวงตาหรอกเขา
เขาไม่
อ๋อแต่หลวงตาทินนี่ไปไม่ได้เอาเรื่องเลข
สนิทท่านสนิทกับหลวงปู่ไง
อ๋อ
ได้หลวงปู่สวงในเวลาไปเห็นนี่แกก็พามานี่แล้วมาวัดนี่
อ๋อ
ตอนที่หลวงปู่สวงเนี่ยไม่สบายอ่ะ ปวดขาเดินไม่ได้เนี่ยหลวงตาก็ไปที่บ้านบักเนียวเนี่ยแหละ
อ่า
ไปเห็นหลวงปู่คานคานคานไปในรถอ่ะไปเปิดประตูรถก็พาไปคุณหารหลวงตาก็ไม่ไป
อ๋อ
กลับ
อ๋อท่าน
ตามไปเจอก็ไม่ไม่ไปด้วยหรอก
อ๋อแค่แค่อยากไปเจอเฉยๆเจอเสร็จก็ท่านชวนไปก็ไม่ไป
เอออยากไปเจอ ไม่ไป
อ๋อแยกย้ายกันต่อ
ถ้าลุง